เคยได้ยินไหมว่า มีแก๊งวัยรุ่นชายแก๊งหนึ่ง เป็นเด็กของโรงเรียนมัธยมชื่อดัง แต่การกระทำของเขานั้นช่างแตกต่างกับสถาบันที่เขาอยู่ เขาทั้งติดยา ติดสารเสพติด และยังแอบลักลอบขายในโรงเรียนอีกด้วยนะ
เหมือนเดิม
หัวหน้าห้องคะมาพบครูหน่อยค่ะ ครูมีเรื่องจะฝากนิดนึงค่ะ ไม่รู้เพื่อนเราเนี่ยค่ะ ขาดเรียน เข้าช้า ไม่รู้จะมีสิทธิ์สอบไหม ยังไงครูฝากหัวหน้าช่วยตามหน่อยค่ะ
นี่มาเรียนให้ตรงเวลาเรียนหน่อยได้ไหมหยุดก็ไม่เคยจะลา
มึงจะบ่นอะไรนักหนาเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง
เรื่องของกูไหมวะ
ถ้าอาจารย์ไม่ให้ตามพวกกูก็ไม่สนใจคนอย่างพวกมึงหรอก
มึงไม่ต้องเสือกหรอก
โอ๊ยเจ็บนะเว้ยใครวะ
ทำตัวก็ไม่ดีจะทำร้ายคนอื่นเขาอีกกูอยากจะรู้จริงๆเลยว่าไหร่พวกมึงจะโดนจับกันทั้งทีวะทำอะไรก็ไม่รู้เหม็นก็เหม็นกลิ่นก็แรง
มันก็เรื่องของกูไหมวะ
ก็ของพวกนี้ไงที่พวกแม่งติด
มึงไปเอามาจากไหนวะ
มึงไม่ต้องรู้หรอก มึงรู้แค่ว่าครั้งนี้มึงไม่รอดแน่ๆแถมกูยังมีหลักฐานตอนที่พวกมึงไปขายยาด้วยนะ
เฮ้ย ทีนี้พวกมึงก็มีหลักฐานแล้ว
นี่พวกมึงอยากได้มากกันใช่ไหมพวกกูมีเยอะ
มึงก่อนนะ เฮ้ยสภากับอาจารย์อ่ะจับพวกมึงไม่ได้ไงแต่พวกกูไม่ใช่ ที่หลังทำอะไรให้มันรอบคอบหน่อยนะ
พวกมึงโดนไล่ออกแน่ แต่ก็ขอบคุณนะที่เป็นเพื่อนร่วมห้องกัน
ว่ากันว่าไม่เคยมีใครจับแก๊งนี้ได้เลย แต่มันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าก็ได้นะ